หายไปแล้วรูบิก กลายเป็นสีขาวไปแล้ว เด็กๆครับ รูบิกกลายเป็นสีขาวไปแล้ว สีหายไปไหนนะ สีหายไปไหนเอ่ย ผมว่านะ มันต้องหายไปอยู่ในไข่แน่ๆเลย ไข่ใบนี้ นี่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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกฟองพอดีเลย แสดงว่าในหกฟองนี้จะต้องมีสีของรูบิกอยู่ เดี๋ยวจะให้เด็กๆมาทายกันว่า ไข่ฟองไหนมีสีของรูบิกสีอะไร อ่าเด็กๆมีใครจะมาหยิบเปิดไข่ไหมคะ มีใครจะมาเปิดไข่ไหม <laughs> ให้แม่เปิดเหรอ ได้ได้ได้เดี๋ยวแม่เปิด แม่ขอเลือกใบเล็กก่อนละกัน ใบเล็กนะว่ามันจะเป็นสีอะไร สีฟ้านั่นเอง เดี๋ยวเรามาต่อสีฟ้ากันก่อนนะคะ มาเดี๋ยวแม่จะต่อสีฟ้าก่อนนะคะ เสร็จแล้วสีฟ้าต่อไปก็จะ อ่ะสีต่อไป ไข่สีเหลือง ให้ทายว่าข้างในไข่ใบสีเหลืองจะเป็นจิ๊กซอว์รูบิกสีอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 เด็กๆ เด็กๆทายหน่อยค่ะ เด็กน้อย ทายหน่อยค่ะว่าสีอะไร
เหลือง
ไม่ไม่ข้างในอ่ะ ข้างในไข่มันจะเป็นสีอะไร
ฟ้า
ฟ้าไม่ฟ้าไปแล้วนี่ไง จะเหลือเขียวเหรอ เอาเขียวนะ เขียว เด็กทายผิดค่ะ มันคือสี
ส้ม
สีเนี้ย สีแดงค่ะ สีแดงติดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้เด็กเลือกตรงนู้นดีกว่า ต่อไปจะเป็นสีอะไร เด็กๆมาเลือกหน่อย อุ๊ย เอาไปให้เด็กเลือก เด็กๆเลือกหน่อยค่ะ เอาลูกไหนคะ ลูกไหนคะ อุ๊ย อันนี้เหรอ อ่ะเปิด สีเขียวค่ะ
เขียว
ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วก็จะให้เด็กเลือกอีกไข่ เด็กเลือกไข่อีก เลือกมาหนึ่งฟองค่ะ ตัดสินใจดีๆนะ เลือกฟองไหน ตัดสินใจหรือยังเปลี่ยนไหม
อย่า เปลี่ยน
อ่า เปลี่ยนเป็นเอาไข่ฟองสีเขียวนะคะ
เหลือง
เปิดมาเป็นสีเหลือง โอเคเสร็จแล้วครับ อันเนี้ยมันเป็นรูบิกที่มันไม่เหมือนปกติที่มันจะมีด้านสีขาว อันเนี้ยด้านเนี้ยเขาให้มาเป็นสีดำ
ไข่อันนึงเป็นฝานั้นฝาสีเขียวอยู่ไหนอะ
ก็เลยจะต้องหาอีกสีหนึ่งคือสีดำมาติดตรงนี้ค่ะ รูบิกสีดำแม่หายไปไหน ใครเอาไปซ่อน
อะไรอะ ไหนอะ
รูบิกแม่ขาดอีกหนึ่งสีคือสีดำมันหายไปไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
หรออยู่ในนี้เหรอครับ?
เราจะมาติดจิ๊กซอว์รูบิกหน้าสุดท้ายกันนะคะ ก็คือหน้าสีดำนั่นเอง เสร็จแล้วสมบูรณ์แล้วค่ะรูบิกของเรา มันคือรูบิกจิ๊กซอว์แม่ต่อเสร็จแล้ว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย